ตัดก่อน
พี่
ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
ดูดูเห็ด ดูเห็ดในตะกร้าเราในกระคุเรากระคุขาใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว สวย สวยมากเลยค่ะนั่นเห็นไหมคะ อีกดอกหนึ่งอู้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนทุกคนเห็ดดอกนี่งามงามจ้าเห็ดผึ้งหวานหัวแดง อันนี้แหละแนวมันแซ่บจ้า ปาดเบิ่งเบิ่งจ้ากำลังงาม ปาดที่โถอันนี้ตัดขาเลยเนาะยังบ่เสียเวลาคืนเห็ดคืนเมียบ้านไปเอา ถังมาใส่ <laughs> เห็ดสะออนเห็ด จ้ะ เห็นอีกแล้วหัวแดงๆไปเบิ่งค่ะ ทุกคนเห็นบ่เห็นเบิ่งจ้า โอ้ ขายาวแทะ จ้าจ้าเบิ่งจ้า มีแต่ดอกงามๆทุกคน จ้าไปก่อน มีถัง สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Hei hei moikka นี่เนาะสวยๆนี่ค่ะ สวย เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะ ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน
เดี๋ยวค่อยไปพากเอา อุ้ย เอาดอกนั้นขึ้นมา
แต่บางดอกมันก็แก่แล้ว
ถือสี่ดอกนี่นี่
สีสีดอก
เดี๋ยวค่อยไปพากเสียงเอาใหม่
ตัดก่อน
พี่ตี้ดู
ไม่ใช่เพราะ
เออ
ดูเห็ด
อะไรหรอก
ดูเห็ดในตะกร้าเราในกระคุเรากระคุ มี
อันนี้ของเมย์ใช่ป่ะไอ้เมย์เอาใช่ไหมนี่
<laughs> เผื่อจะกินได้
<laughs> เดินข้ามไปแล้วใช่ไหมเหมือนพี่เลย
หนูเอานะพี่เผื่อแบบ
เอาไปเลย
อุ้ยเต็มเต็มถังแล้วอะกลับบ้าน
แล้วค่อย แล้วค่อยเอาไปเป็นเชื้อแถวบ้านนะ อุ้ย
โอ้ดูดิ
งาม ไป
ต้นเห็ดผึ้งหวาน แต่มันแก่แล้วโอ้ มาไม่ทันค่ะ
เอไหมอุ้ย
มาไม่ทันดูอันนั้นได้อยู่ไหมน่ะ
อ่าแม่เดี๋ยวกำลังจะ
ดูค่ะทุกคน เป็นโดงเลย นี่นี่ข้างๆดอกเล็ก
ดงเลยนะมันจะกินได้
เออ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานเหรอ
ๆ ใช่ สุดยอดไหมล่ะ เนี่ยติ๋วเนี่ย แต่ว่ามัน
เด็กน้อยๆใช่ไหมอันนี้น่าจะแก่แล้วเนี่ย
แต่มันอันนี้ละค่ะ
ดังบุ๊ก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 
มัน
อืมเนี่ย
ไม่แน่นนะคะ
แบบนี้มันกินไม่อร่อยแล้วนะกินได้อยู่หรอ
ได้อยู่ <laughs> อันนั้นนะ
อ๋อเก็บ
ขานั้นสวยสวย ข้าง
เนี่ยเรากินขามันอ่ะ
ๆอืม
อืมอันนี้เหมือนมันจะ
ขาได้อยู่ เยอะมากเลยค่ะ
ขาสวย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 
อืม
ไม่อะมันเป็นไอ้นี้แล้วเมย์
เป็นแมง
มัน
ไม่ใช่มันมัน
อุ้ยนี่มันเป็น
มันเป็นเส้น มันเป็นแบบแตกๆแล้วใช่ไหม
เออใช่ ต้องเลือก
ไอ้เนี่ยอันน้อย
หูดูสิ
ต้องเลือกอันลูกเล็ก
มาไม่ทัน
เสียดายนะ จำเดือนไว้นะ
ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวแม่เก็บให้ดู เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่นะคะ อุ้ย ค่ะ ขาใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว สวย สวยมากเลยค่ะ นั่นเห็นไหมคะ อีกดอกหนึ่ง อู้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน มามาวันนี้เดี๋ยวเมย์พาจะมาเก็บเห็ดผึ้งหวานดูค่ะ อือ ว้าว ได้อยู่นะคะทุกคน ได้อยู่นะคะ สองดอก สองดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ตัดขาเลยนะคะ ตัดขาค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ สวยงาม นี่อีกดอกหนึ่ง ตัดขา มันได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ โคตรไม่เจอเห็ดหนังไก่กำลังออกเลยค่ะ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดหนังไก่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นหนังๆ จะเป็นขนๆนะคะ นี่กำลังอ่อนๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพา เดี๋ยวแม่พาเก็บ สวยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตัดขา นี่ กำลังเกิดเลยค่ะ สวยๆขาวๆ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดผึ่งหวานจ้า กำลังงามเลยจ้าเบิ่งจ้า มีแต่ดอกงามๆทุกคน จ้า งามบ่จ้า เดี๋ยวหาหาหาเห็ดจ้า สองดอกจ้า มันเน่าแล้วเบิ่งจ้า ตกบักใหญ่เลย เน่าแล้วจ้าเนี่ย ทุกคนเห็นบ่จ้าเห็ด เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวาน โอ้ย เน่าแล้วจ้า นี่ดอกน้อยๆนี่ ดอกน้อยๆ นี่จ้าสองดอกแล้ว นี่ดอกหนึ่งบ่รู้ว่าได้บ่ เบิ่งก่อนจ้า มันเป็นเว้าๆแล้วจ้านี่ น่าสิบ่ได้แล้วจ้ะนี่ เอาทิ่ม นี่ได้ได้แค่สองดอก สองดอก ฟ้านี่ เดี๋ยวจะไม่พาเก็บ ไปก่อน นี่ถัง เดี๋ยวไม่พาตัดขาจ้ะ ได้สองดอก งามๆ นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามบ่จ้ะ นี่ ไปเฮาไปหาเก็บอีก ทุกคนเห็นอันนี้บ่จ้า เห็ดผึ้งหวานเน่า ปาดเบิ่งขา เดี๋ยวแม่พาเบิ่งขาจ้ะ เบิ่งขาก่อน ตัดเบิ่งขาก่อนเนาะว่าเอาขาไปได้บ่ เบิ่งก่อนจ้ะ นี่จ้ะขา ดอกบักใหญ่เลย เดี๋ยวตัดเบิ่งก่อน ขางามงามจ้ะ ดอกมันบ่ได้แล้ว มันเน่าแล้ว เอาขาก็พอเนาะ จ้ะ ได้ขาอยู่จ้ะ เบิ่งพาเบิ่ง งามงามทุกคนเห็ดดอกนี่งามงามจ้ะ ดอกนี่งามงาม อู้แต่ว่า บ่ได้แล้วจ้ะ เน่าแล้ว นี่ก็แม่นจ้ะ เกิดบ่ได้ เกิดออกมาบ่ได้ อุ้ย เบิ่งจ้ะ ดอกบักใหญ่เลย พู้นน่ะ เบิ่ง ปูดขามันอยู่ในโพรงมันจ้ะ เห็นดอกนั่นบ่จ้ะ อยู่ข้างถนน เบิ่งเบิ่งสิพาเก็บจ้ะ ปูดขา อุ้ย เก็บเก็บเก็บนี่จ้ะ อยู่ข้างถนนจ้ะ นี่จ้ะ เห็นอีกดอกหนึ่งบ่จ้ะ ไปไป ปาดทีโต นี่เห็ดเผิ่งขาลาย เผิ่งขาลายจ้า โอ้ งาม งามงามจ้าสองดอก อุ่นดอกนี้เน่าแล้ว เห็นมาจ้าเน่าแล้ว ปาดทีโต เน่าแล้วจ้ากินบ่ได้ ไป ตัดขา อันสองดอกจ้ะ นี่สองดอก เน่าคือกัน ไปเฮาตัดขาก่อน ตัดขาสองดอกนี่จ้ะงามงาม เอานี่เห็ดผึ่งขาลายก่อน งามงามจ้ะ ปลาบ้านพ่อปูจ้ะมีแต่ปลาอยู่เนี่ย เห็ดก็สิหลายอยู่อันนี้ไม่เก็บเฉพาะไอ้ถนนข้างถนนจ้ะ ดอกงามงาม จ้ะ สองดอก สองดอกจ้ะใส่กับคุเฮา เก็บแป๊บเดียวใกล้เครื่องกับคุแล้วจ้ะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งงามงามจ้ะ อันนี้มันบัง ใบหญ้าบังเห็นป่ะจ้ะ งามงาม เออ พาเก็บไป เลิกแทะเนี่ย ได้แล้วจ้ะ นี่ข้างถนน <laughs> ทุกคนเห็นป่ะจ้าเห็ดผึ้งหวานหัวแดง อันนี้แหละแนวมันแซ่บจ้า ปาดเบิ่งเบิ่งจ้ากำลังงาม ปาดทีโถอันนี้มัน ดอกบักใหญ่เลยจ้า นี่จ้าอุ้ย งามงามงามจ้างามงาม นี่จ้าอีก นี่จ้า เฮ้ย งามบ่จ้า นี่ เบิ่งเสียงขามัน ปาด เห็ดผึ้งหวานหัวแดงจ้า นี่จ้าสองดอก ดอกนั่นเห็นบ่เนี่ยจ้ะ นี่บ่รู้ได้บ่ อ๋อเบิ่งดู ปาดทีโถ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะนี่ อันนี้เกิดก่อนปาด จะอ่อน เห็ดผึ้งหวานหัวแดง จ้ะสี่ดอก ปาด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 นี่นะสิบ่ได้แล้วจ้ะสองดอกนี่ มันแหลวๆแล้ว นี่จ้ะดอกนี่สองดอกงามๆ เดี๋ยวไม่ตัดขาตัดขาเลยเนาะยังบ่เสียเวลา ตัดขาเลยจ้ะ งามงามจ้ะ สะออน นี่เก็บข้างหนทางได้เลยจ้ะ บ่ได้เข้าป่า ย่างมาเล่นจ้ะ ย่างมาเล่น พอเห็นเห็ดก็ย่างมากับพ่อปู่กับแฟนกับลูกๆ พอเห็นเห็ดก็คืนเมียบ้านไปเอาถังมาใส่ <laughs> เห็ดสะออนเห็ดจ้ะ เอาไปก่อนจ้ะ เอาไปเบิ่งก่อน นี่ดอกใหญ่ น่าสิบ่ได้แล้วจ้ะ อันนี้มัน มันแหลวแล้วจ้ะ แต่ขา ขามันก็บ่ค่อยแน่นปานใดจ้ะ นี่จับเบิ่ง ค่อยแน่นปานใด นี่เห็ดเผิ่งหัวแดง เขาว่าแซ่บแซ่บจ้ะ ลองไปหามันหาหมู่แถวนี้ก่อนนะจ้ะ ไปจะหาต่อเฮาจ้า นี่จ้ะ เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งหัวแดง เห็ดเผิ่งหวาน เบิ่งจ้ะ โอ้ ขาแน่นคือหยังจ้ะ เลิก <laughs> เอาได้บ่เนาะ งัด งัด อ่า นี่จ้ะ ป้าทีโทสะอ่อน แต่มันแหลวๆแล้วจ้ะ ไม่รู้เอาได้บ่ ไปตัดเบิ่งก่อน เบิ่ง นี่จ้ะ ขามัน ขาก็ได้อยู่เด้อจ้ะ แน่นอยู่ไหมจ้ะ แต่ว่าดอกมัน มันแหลวแล้วไหมจ้ะ เป็นตะกิน มันบ่แซ่บ มันแหลว บ่มีหนอนเด้อจ้ะ มันแหลว นี่จ้ะขา เดี๋ยวแม่พาให้เบิ่ง ตันดีดี ตันดีดีจ้ะ คนเห็นมาจ้ะ เกิดน้ำหนทาง แต่มันเฒ่าหมดแล้วจ้ะ เห็ดพิษ เกิดน้ำหนทางจ้ะ พูน่ะ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งจ้ะ เห็นปะจ้ะ อุ้ย เบิ่งข้างๆนั่น ดอกบักใหญ่เลย ปาทิโท ก็สิบ่ได้แล้วจ้ะ เน่า เห็ดเผิ่งจ้า โอ้ ขายาวแทะจ้ะ อันนี้ก็เห็ดไข่ เห็ดไข่ป่ะจ้ะ ให้บ่เก็บ ท่านได้เคยกินอยู่จ้ะ แต่ว่ากินได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเห็ดตะไคร้ นี่จ้ะ สองดอก งามๆ ไปตำแจ่วก็สิแซ่บนะจ้ะ แต่ไม่บ่เก็บ ไม่เก็บ แต่เห็ดผึ้งหวานก่อนจ้ะ จ้ะ งามๆ นี่เห็ดเฮาจ้ะ นี่จ้ะ บ่เอา เอาไว้กัน นี่ ตัดขากันจ้ะ ตัดขา แหวกในดง <laughs> ดงหญ้าเพกจ้ะ งามจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยจ้า แต่เบิ่งทรงแล้วคือสิเน่า เน่าสะออน กินบ่ได้แล้วจ้ะเน่า เสียดายจ้ะ นี่จ้ะหาน้ำหนทาง ทางไปบ้านพ่อปู่จ้ะ พักร้อน นี่ก็เกิดน้ำหนทางเต็มแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดพิษ กินบ่ได้ ตอนนี้แม่ก็สิหา กลับย่างกลับบ้านแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เห็ด เห็ดหลายหลายนั่นก็เห็ดจ้ะ เห็ดตระกูลเห็ดเผิ่งอะจ้ะ ว่าอยากได้เห็ดเผิ่งหวานมันแซ่บกว่าหมู่ <laughs> เห็ดเน่าเต็มอยู่ เต็มหนทางอยู่จ้ะ อันนี้ก็เห็ดก้อหน้าแดงจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งเห็ดก้อ เอาไปตำแจ่วด้วยจ้ะ คนไทยอยู่นี่พระเจ้าเอาไปตำแจ่ว แต่ไม่บ่เก็บ <laughs> งามงามจ้ะ เห็ดก้อหน้าแดง เห็ดก้อบ้านเฮาล่ะ จ้ะ เบิ่งพุ่น หลาย มีหลายแฮงจ้ะ นี่ก็กำลังงามๆ ตูมนี่งามงามจ้ะ เกิดข้างๆทางหนทาง นี่จ้ะ ป่ามันก็รกแหน่จ้ะ แต่ไม่เก็บเลาะๆริมถนนหนทางไป นี่จ้ะ มันก็รกอยู่ ลงไปหันก็เป็นบ้านพักร้อนของเพื่อนบ้าน แต่ว่าไม่บ่ลงไปเลิกจ้ะ เลาะน้ำหนทางไปนี่จ้ะ ไม่เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ งามบ่ งามงามจ้ะ เห็ดเผิ่งหวานจ้ะ อันนี้ก็เห็ด เห็ดเบี้ยด้วยจ้ะเนี่ย งามงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่เห็ดเบี้ยกินบ่ได้ เบี้ย นี่ดอกหนึ่ง ขันเข้าป่าก็เห็นแล้วจ้ะ แต่แม่นบ่ค่อยได้ย่างเข้า <laughs> นี่ ขาก็มัน มันแหลวแล้วจ้ะขา แหลวแล้ว บ่เอา ได้ดอกเดียว ดอกนี้ดอกเดียว ไปเบิ่งก่อนจ้ะ แถวแถวนี้มีหมู่มันบ่ บ่มี ใกล้เต็มคุเฮาแล้ว ว่าสิเก็บให้เต็มคุมันสิเต็มบ่จ้ะเบิ่งกัน <laughs> ย่างเลาะเบิ่งใต้ต้นสนจ้ะมีอยู่เดะ มันบานแล้วมันเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วโอ้โห เห็นแล้วจ้าดอกหนึ่งงามงามนี่จ้ะ ส่วนมากอยู่ใต้ต้นสน ดอกทางนั้นจ้ะ งามงามจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่จ้า งามงาม กำลังงามเลยจ้ะอี นั่นน่ะจ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ งามงามจ้ะ เห็นบ่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาหมุดไปเบิ่งจ้ะ งาม จ้ะ กำลังงามงามเลยจ้ะ แต่ท่านได้ตัดขาดอก แนมเบิ่งก่อนอีกเห็นแล้วจ้ะดอกนั้น ดอกนั้นเห็นอีกแล้วหัวแดงๆพาไปเบิ่งค่ะ ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ เห็ดเผิ้งหวานหัวแดงเต ปาดปาดอยู่ในนี่คือหลายแต่ว่าเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้า นี่เบิ่งเก็บนำกันได้ปะเนาะ ยังทรงสีเน่าเหรอจ้า เดี๋ยว ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน จ้าพามาเบิ่งอีกเห็นบ่จ้า นั่นน่ะ ปาดที่โถ ได้กิน อันนี้เน่า เน่าเน่า ได้แต่กินเห็ดเน่าเต็มเลยจ้ะ ปาดเห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นบ่ ปาดที่โถ ได้บ่น้อเนี่ยมาบ่ทันเขาเจ้าบ่เก็บกินฝรั่ง ฝรั่งเขาบ่เก็บเนี่ยจ้ะเห็นบ่อีกบ่เนี่ยจ้ะ หน่วยนี้ดอกนี้ก็เน่าโอ้ สะออนแล้วจ้ะนี่เห็ดกอ พุ่นน่ะ ปาดที่โถ บ่ได้จ้าบ่ได้สองสามดอกนี้บ่ได้ ทุกคนเห็นเห็ดกอบ่จ้ะ นี่จะดอกใหญ่ๆเลยจ้ะงามๆแต่แม่บ่เก็บพุ่นน่ะ เฒ่าหมดเต็มอยู่ พุ่นจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แนมหาแต่เห็ดเผิ้งหวาน อยู่ในหันก็มีดอกเหลืองๆตระกูลเห็ดดินล่ะจ้ะดินบ้านเรา แม่เนาะแนมหาแต่เห็ดเอ เผิ้งหวานจ้ะ มีบ่เนาะ เด้ เห็นแล้วจ้ะเห็นบ่ เห็นนำแม่บ่นั่นน่ะ นั่นน่ะจ้ะเห็นบ่ เห็นบ่ บ่รู้ว่าได้บ่ เบิ่งก่อนนะ มันแหลวหมดแล้วไหมจ้ะ แล้วหมดแล้ว น่าสิเกิดแต่โดนแล้วจ้ะ นี่ก็เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เต็มอยู่จ้ะ ไปกลับหาถังเฮา นี่เห็ด อู้ ตกล่อง <laughs> ย่างบ่เบิ่ง ที่โธเห็ดสะออนเห็ด อืมเน่าหมดจ้ะเห็ดเผิ่งหวาน อืม มีแต่ดอกเน่าๆอ๋อเห็นแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆเลย นี่งามๆเลยจ้ะ งาม